พี่เนมชอบโกหกใช่ไหมเราจะมาตั้งคำถามดูกันว่าพี่เนมอ่ะจะโกหกไหม คำถามแรกนะเขาขอถามแกก่อนว่า แกเคยแอบมีกิ๊กไหม
ไม่เคย ไม่เคย ผมไม่เคยมีแอบมีกิ๊กเลยสักครั้งเดียว ไอ้สัสจะลง
แกเคยแอบไปกินไก่ไหม
กินไก่คืออะไรอ่ะ
พี่เสือบอกมา ฮัลโหล
หน้าพี่เนมแปลก
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เป็นเกมจับเท็จนั่นเอง นี่เราขโมยจากช่องพี่เสือมาแล้วมานะคะ พี่เนมชอบโกหกใช่ไหม วันนี้เราจะมา ตั้งคำถามดูกันว่าพี่เนมอ่ะจะโกหกอีกไหม โกหกเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แกให้เขาถามกี่คำถามอ่ะ ว่าแกพูดจริงๆไหม น้อยไป <laughs> เอาเยอะกว่านี้
คนเป็นสบายอยู่เนี่ยมาทำอะไรจะไปนอน
เคยไปกินไก่ไหม
ไม่เคย
เอา5คำถามไปก่อนละกันอย่าเพิ่งเจ้าของเครื่องเขาไม่อยู่
เนี่ยมันจะมีโหมดอยู่ เนี่ยมัน
เราขโมยมาเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้พูดมาเสียงอะแว่วๆมาไม่รู้ใคร
เนี่ยคนดูเขาจะงงหรือเปล่าว่ามีหลายรูเนี่ย ไม่ มันจะ
อ่ะลองก่อนอ่ะลองก่อน แกโกหกทำไมตอนเนี้ย
ไม่โกหก เห็นไหม เนี่ยคนดูจะงงว่ามันมีหลายอันเนี่ยสมมติใส่ไปนิ้วเดียวมันจะไม่ยุติธรรมใช่ไหมเพราะว่ามีนิ้วเดียว มันสามารถปรับได้
แกต้องใส่ไปเลย3 อัน
เนี่ยมันปรับได้ปะมันจะช็อตทีละ3อัน มันก็จะแบบว่าเหลือรอดแค่2อัน ก็เท่ากับว่าแบบว่า
แล้วอันนี้มันจะกลับโกหกยังไง
ไม่ มันจะจับชีพจรไง ถ้าชีพจรอันไหนโกหกอ่ะ มันจะกึบไป
เอ้ยเหมือนเราเคยเล่นที่มันไม่ใช่อันนี้เนาะ
ใช่
เออจำได้นานแล้ววันนี้เราจะมาเล่นกันนะคะนี่มีมือเดียวนะแต่อันนี้มีช่องตั้งกี่มือ ถ้าพี่เนมโกหกมันจะช็อตพี่เนมนะทุกคนมา
อุ้ยไม่มีทางหรอก
รอดูว่าพี่เนมจะตื่นเต้นไหมนะ อ่ะ เรามาเจอกันถ้าแกโกหกแกจะโดนอะไร
มันจะช็อต
จะโดนเขาตบหัว
มันจะ
อ่ะคำถามแรกนะเขาขอถามแกก่อนว่า แกเคยแอบมีกิ๊กไหม
ไม่เคย
เอาใส่2 นิ้วเลย
เลย2นิ้วเลย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยครับ ผมไม่เคยมีแอบมีกิ๊กเลยสักครั้งเดียว ไอ้สัสจะลง
ไหนบอกไม่เคย
โดนสองนิ้วเลยอ่ะเออมันจับจริงนะมันโดนสองนิ้วเลยอ่ะ
แสดง เคยแสดงว่าเคย
ไม่เราทดลองเครื่องเขาตั้งใจทำให้ใจมันไม่นิ่งไง แกเรียกมาเลยเขาจะไปนอนเนี่ยไม่เอาเฮ้ยมันเหงื่อแตกเรียกเหงื่อแตกจริงอ่ะ ไม่เคยแอบมีกงมีกิ๊กอะไรไม่เคยหรอกเอาถามใหม่ถามใหม่รอบนี้ไม่โดนนะอ่ะ
แกเคยแอบไปกินไก่ไหม
กินไก่คืออะไรอ่ะ
พี่เสือบอกมา เอาสองมือ
เดี๋ยวมาก ไม่เคยครับใจผมอะมันนิ่งพอไอ้น้องเอ็งหวังให้พี่โดนช็อตแต่พี่ไม่โดนไง พูดจริงทำจริงไม่เคยไปเลยแบบกินไก่อะไรพวกนั้นกินไก่นี่คือขอบอกก่อนนะว่าคือการเที่ยวผู้หญิงนะ
แกเคยแอบตังเขากี่ครั้ง
มันถึงซ่อนตังอะไรเงี้ย ไม่เคยอ่ะไม่เคยซ่อนเอาไม่เคยซ่อน
เคย
ไม่เคย
เคยกี่รอบ
ไม่ เคย
กี่รอบ
ไม่เคยเลย
เครื่องนี้พังแน่นอนถ้าไม่ช็อต เห็นไหมเครื่องพัง
ก็มาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ซ่อนแล้ว
เครื่องพัง
ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่เคยซ่อนไม่เคยซ่อนคือเขาตั้งใจคือบริสุทธิ์ใจจริงไงเพราะว่าเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ
แกโกหกแกโกหก
4-5 ปีที่แล้วอาจจะใช่แต่หลังจากนั้นไม่เคย
ไม่จริง
เอามาเวงอนซะแล้วไม่โดนชัดมาเวงอน
เครื่องนี้แบบหลวนเครื่องนี้
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายทุกคน
ไม่ใช่เมื่อกี้แกไม่ได้เปิดไฟตรงปุ่มตรงนี้แกเลยไม่โดนช็อต
นี่อันนี้นี่ช็อต4อันเลยนี่มันจะเลือกช็อต4อันแต่เขานี่
งั้นแกมาไว้ฝั่งไหน
อันเดียวไม่โดนไง
อ่ะคำถามต่อไป เขาจะถามแกว่าแกเคยแอบไปไหนโดยไม่มีเขาไหม เอามือใส่
ก็ต้องไม่เคยเห็นไหม เอาปัจจุบันหรืออนาคตอะ
ปัจจุบันนี้
และอดีตอะ
อดีตเรา
อดีตกี่ปีอะ
ไม่รู้
เอากี่ปีโอ้โห
เคยไหมล่ะ
ก็ต้องมีบ้างแบบไปเซเว่นไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาปัจจุบันเอาปัจจุบัน
เอากี่ปีย้อนหลังไปกี่ปี
2 ปี
2 ปี2 ปีนี้ แอบไปไหนโดยที่ไม่มีแกแต่ขออนุญาตอะไรเงี้ยคือเกี่ยวไหมล่ะ
อันนั้นคือไม่ได้แอบอันนั้นคือขอแล้ว
งั้นไม่เคย
เครื่องอันนี้มันพัง พี่เสือ เครื่องพังหรือเปล่า มันไม่ช็อตเลย
ใช่เหรอได้ยินเสียง
ช็อตเลยพี่เสือ
ไอเสียงมากอันนั้นคือช็อต
มันช็อตแต่มันไม่โดนเลยอ่ะ
ตาลาย
มันลุกเร็วเหรอ
ไม่ต้องปิดพัดลมทำไมเรียบร้อนน่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ขอถามพี่เสือด้วยได้ไหม
อ่ะฮะเดี๋ยวพี่ยืนดูดีกว่า
พี่เสือเปิดพัดลม
อ่ะให้พี่เสือเล่นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เป็นกรรมการแล้วกันเริ่มอะไรเงี้ย
ไม่รอบหนึ่งอ่ะพี่เสือจิ้มรอบหนึ่ง
พี่เสือลองอ่ะพี่แต่ผมจะถามพี่ไม่มันบอกว่าเครื่องพังใช่ไหมเอาเรื่องที่โกหกเลยโกหกเลยพี่เสือเป็นเกย์ไหม
จะเล่น ไม่เป็น
ไม่เป็น คือไม่โกหกนะนี่คือเรื่องจริงเลยนะไม่โกหกนะอ่ะ นี่ ไม่โดนไงไม่โดนไง
อันนี้แกกดเอาอันเนี้ย
ไม่อันนี้คือโดน แต่ว่ามันไม่แรง
อ้าวไม่เสียด้วย
อ้าว
ไม่ถ้าเสียงอันนี้คือโดน
ไม่คือมันไม่โดนนิ้วพี่ไง
โดนดิแต่ว่ามันไม่แรงไง
เมื่อกี้ไม่โดนนิ้วพี่นะ
โดนนิ้วใคร
โดนอันอื่นอ่ะ
ใช่อ่ะ
แกล็อกไว้นี่เนี่ย
อันนี้คือโหมด
เอออันนี้คือโหมดอู้มั่วมั่วมั่วอุ้ย
แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ
แสดงว่าพี่เสือเป็นเกย์
ไม่ได้เป็น เครื่องพังไม่
เห็นไหมเครื่องพังเครื่องนี้ไม่ได้มาตรฐาน
เอางั้นแกลองเอา
ไม่เอา
มานั่ง
ไม่
นั่ง
มันจะช็อตเขา
ยังไม่ครบ10คำถามมานั่ง
มีใครโดนช็อตยัง
นั่นไงช็อตไปแล้ว
ช็อตเรื่องอะไรกินไก่ ไม่ เอากี้มาเร็วเร็ว
คนอื่น
ไม่เคยฉันจะไปมีคนอื่นได้ยังไงฉันมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ไม่กล้าไม่เอา
เอาลองดูถ้ามันเครื่องมันพังจริงแสดงแกต้องเล่นได้
ไม่เอาไม่เล่น
มานั่ง
ไม่แกจิ้มนิ้วเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวถามมาก่อน
แกเคยไปซื้อเด็กนั่งดิงไหม
ไม่เคยเอา
อ๋อ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
มีคนซื้อให้
ฝั่งนี้อ่ะ
เยอะ
แกจะให้โดนให้ได้อ่ะคือแกจะให้โดนให้ได้อ่ะเอาดิ
โดน
เห็นไหม
อันนี้คือโหมดเร็วไง ไปเลยเด้อไม่เกี่ยวด้วยช็อตนี้
เห็นไหม
เคลียร์กันเอง
เคย
ไม่เคยจะไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ
แกดูหน้าก็รู้แล้วว่าแกเคย
ไม่ได้ตั้งใจนะคือเมื่อกี้ยังไม่รู้ไม่ได้คิดอะไรในหัวเลยนะไม่ได้ตั้งใจนะ
เห็นไหมเครื่องไม่ได้พังเห็นไหมมันพูดความจริง
เอาสรุปพังไม่พังวะ
ไม่พัง
อาจจะพังก็ได้นะเอา
ไม่เล่นแล้ว
ไม่แต่มัน
มันจริง
เอา
มันจริง
แย่เข้าไปเอา
ไม่เอาให้ต้องอ่ะ
ฮะ
ไม่คุณ
เดี๋ยวตากล้องนะไม่เกี่ยว
เอา
ไม่
เขายังไม่ได้จับโกหกแกเลย
เขาโกหกอะไรแก
นี่ไง ลงมาเล่นก่อนเนี่ย เอา ถามอะไร
อย่าจับ
ได้โอเค
ไม่เอามันช็อต
อ้าวไม่รู้ผมบอกเลยมี EP 2 EP 2แล้วผมถามคุณนะคุณกี้เอา
ไม่เอามันช็อต
มันช็อตไงนี่ลองกดดู คุณยังไม่ถามอะไรผมเลยจะให้กูโดนช็อตอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่เป็นไร
อ่ะลองแหย่เข้าไป
ไม่แกลองแก
เอาคุณถามมาเอา
แกแอบหนีเที่ยวบ่อยใช่ไหม
ไม่คือจะมาถามให้เรื่องเดิมๆมาเอาเรื่องอื่นสิเอา
แกเคยคุยกับสาวไหม ในแชท
โอ้ก็ต้องเคยแหละก็คุย
สาวสาว
งาน ก็สาวเองคุณเป็นพนักงานเอเจนซี่มันก็เป็นผู้หญิงก็มีเยอะแยะ
กิ๊กกิ๊ก
กิ๊กเหรอกิ๊กถือว่าพี่น้องนี่ถือว่ากิ๊ก โอ๊ยไม่เอาดีดีดิ คุณโอ๊ยเอาอะไรเนี่ยคุณมาเรียกผมมาเล่นเกมอะไรตอนผมจะนอนแล้วคุณก็ตีผมปักปักเนี่ย
ใส่ดิ
อ่ะครับอะไรถามฉัน
เห็นไหมเนี่ย
ไม่คุณถามผมหรือยังล่ะผมบอกก่อนคุณ
เขาบอ กว่าเคยคุยกับกิ๊กไหมเคยมีกิ๊กไหมเคย
ไม่ คุณต้องถามแล้วค่อยกด เอาถามแล้วค่อยกดเอา
อย่าจับ
คุณถามผมเอาคุณ
อย่าจับ
ถามผมเอา
ปล่อย
ถามผมอ่ะ คุณถามอะไรก็ได้มา
ก็ถามเมื่อกี้ไงแกยังไม่ตอบเขาเลย
อ่ะถามว่า
แกเคยคุยกับกิ๊กไหม
อ่ะกดเลย
เคย
อ่ะกดดิกดอ่ะ
ตอบกันดิ
ไม่เคยอ้าว ผมให้2 นิ้วด้วยคุณกี้ ไอ้ดาจะมาแม่
เห็นไหม
เดี๋ยวเอา อะไรช่วยมาเล่นเอา เดี๋ยวเอาอะไร
แกคุยกับกิ๊กอะ
เครื่องมันใช่ มันพิสูจน์อะไรขนาดนั้นไม่ได้หรอก เอาเขาไม่กินทำไมเนี่ยฮะของพี่เสือเนี่ยสั่งได้นะครับร้านพี่เสือมาแล้วใน TikTok นะครับนี่ช่องทางนี้นะครับเห็นไหมขายของพี่เสือด้วย
ไกลเลย
เอาคำถามดีๆบ้างผมขอคุณถามคุณถามเพิ่ม
ไม่พอแล้ว
คำถามดีๆเอาขอดีๆสักทีหนึ่งอ่ะขอดีๆสักทีหนึ่งอ่ะ ดีๆนะเอาดีๆเลยนะ
แกเคยไปกินซุกี้หม้อรวมไก่
โอ้ยไม่เอาสิ เอาดีๆเอาแบบดีๆแบบดูดีอ่ะ
แกรักครอบครัวไหม
อ่ะจะตอบคนภาพไม่รักถ้ามันช็อตแสดงว่าผมรัก
กลัวช็อตเหรอ
ไม่รักผมบอกเลยไม่รัก
กลัวช็อตเหรอ
โอเค เมื่อกี้
ไม่รักสั่งแอบเพลงทำไม โทษทีครับไอกรไม่อยู่เด็กใหม่หัดใช้กิมโบครับ อ่ะเขาจะตอบไม่รักถ้ามันช็อตแสดงว่าเขารักครอบครัว
ได้
เอาไปกดเลย
ไม่เอาแค่2 นิ้ว
อ่ะ
ไม่รักเหรอ ไม่จริงแสงมันไม่ได้ออกเห็นไหม2 อันตามที่แกเลย
ทำไมไม่ช็อตวะ
แกพอเถอะ
ไม่เอ้าคุณบ้างอ่ะคุณเอาคุณกี้บ้างอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ชอบเล่น
ฉันจะมาชูฉันเร็วเอา
ไม่เอาคุณก็ยัดไปสิ
แม่เยี่ยมไม่เอา
ไม่ฉันเล่นไม่ได้
จะไม่ต้องมาใช้
ฉันงอนเธอแล้ว
จะมาใช้กับฉันเอาเร็ว
ไม่
แกอย่า
เธออย่ามาบังคับฉัน
อ้าวผ่านเลย
โอเคนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะ
ไม่ เอาของแกก่อนเอาแกก่อน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กี้เยอะๆด้วยนะเดี๋ยวคลิปแบบนี้จะมีมาอีกเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไม่ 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 แกมันจะแกกลัวแย่เข้าไป
ไม่เขาปิดคลิปแล้วไปแล้ว
แย่
เดี๋ยวรอบหน้า
ไม่ คลิปหน้านะคลิปหน้านะ โอเคครับคลิปหน้าผมจะพาพี่กี้มาเล่นบ้างแล้วผมจะถามความลับพี่กี้และอะไรแบบนี้ของพี่กี้บ้างให้ทุกคนคอมเมนต์คำถามที่ผมจะถามพี่กี้มาในคลิปหน้าและคอมเมนต์มาอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าบวกหนึ่งคอมเมนต์มาเยอะกดไลค์มาเยอะทุกคนว่าให้ผมถามอะไรพี่กี้ในคลิปหน้าและถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็บวกหนึ่งเข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามเข้ามา โดนแน่อะไรเนี่ยคลิปอะไรเนี่ยแต่สนุกนะสนุกนะสนุกนะใครที่อยากดูคลิปเก่าก็ตรงนี้เลยครับผมแกล้งพี่กี้เลยครับสนุกมากกดดูตรงนี้เลยครับกดดูเลย กดเลยกดเลย ผมหล่อไหมหล่อ หล่อจริงอ่ะ